ครับ เอาละ เดี๋ยว เข้ามาในเกมกันอีกแล้ว เดี๋ยวแมตช์นี้ผมจะไม่เอาโลกิลงแล้ว เดี๋ยวทุกๆคนจะเบื่อ ได้โลกิมาแล้วก็หยิบมาเล่นบ่อย เดี๋ยวชุดนี้ลองเอาหุ่น ชุดที่สองที่จัดเอาไว้ลองลงสนามดูนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่มีโลกิ โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมนะครับ เอาละเข้ามาในเกมกันแล้ว เดี๋ยวสองแมตช์นี้จะไม่เอาโลกิลงแล้ว เดี๋ยวจะเอาหุ่นเบิ่มๆลงไป เน้นยิงเอา damage ช่วยทีม เดี๋ยวเราป้องกันไม่ให้เขาบุกมายึดเสากลาง เดี๋ยวลองดูครับ ทำไมหุ่นตัวแรกผมจะต้องหยิบโดรนตัวนี้มาประจำเลย เพื่อนๆสังเกตไหม ผมจะชอบเอาโดรนอันนี้ออกมาก่อนทุกที เอายังไงดี จะเราจะยิงคุ้มกันให้เพื่อนเข้า หรือเราจะเข้าเอง แต่ตอนนี้เขามาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราคุ้มกันให้เพื่อนเข้าแล้วกันเนาะ เรายิงสุ่มไปเลยเป้าไม่ย้าย เพื่อนยังไม่ทันจะได้ยึดเลย เอาไงดี เอาไงดี อือหือ เขายิงมารัวๆเลยเนาะ โดนล็อกขา โดนล็อกขา เรายิงไว้ไม่ให้เขากระโดดเข้ามา จะมีใครกล้าออกมา ยึดเสากลางมั่ง ดูจังหวะ ดูจังหวะ เราเดินเข้าไปแล้วเรายึดเสร็จเราโดดหนีดีไหม มาแล้ว มาแล้ว เขาลุมเราใหญ่เลย เอาไงดี เอาไงดี ไม่ทันนะ โอเค รับ damage แทนเพื่อน โดดทน ปัง โถเอ้ย หน้าแตกที่เรา ไม่ทัน ไม่ทันได้ยึดเอา ตายก่อน ทันไหมเนี่ย ทันไหม ทันไหม ทันไหมเอ่ย โอ้ย ทันด้วย เอาละ เสียสละ ผู้เสียสละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลง เดี๋ยวเผื่อเราไปตั้งป้อมรักษาเพื่อน เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะกล้าเข้ามายึดเสากลางไหม หาแล้วเหมือนเขาจะบุกเข้ามานะ เดี๋ยวเราต้องฉีกออกด้านข้างเพื่อที่จะคอยเก็บ โดนล็อกขา เพื่อนไล่ยิง เพื่อนไล่ยิง ถ้าหนีออกมานี่โดนเลยนะ โดนเลยนะ เอาไง เอาไง ช่วยเพื่อนหน่อย ช็อตไปหนึ่ง มาแล้ว เขาออกมาแล้ว เขามายึดแล้ว อืม เขามีเกราะป้องกัน บึ้มบึ้ม แต่เขาก็ได้ยึดไปก่อนนะ ไม่ทัน ไม่ทันได้ตาย โอเค เขายึดเสากลับไปแล้ว เพื่อนเข้าไม่ได้นะตอนนี้ เอาไงดี เพื่อนกระจายกันไป เดี๋ยวเราเข้าเอง ไปไป อ้าว ยิงมาช็อตมาแล้วช็อตกลับ โอเค เพื่อนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวยิงสนับสนุนให้ โอเค ไปเลย โดนล็อกขาแล้วก็รักษาตัวเองไปก่อน อือหือ รักษาไม่ทันแล้ว ตายก่อน โอเค เราก็ยังยืน ยืนให้เขายิงนะ รับ damage ตอนนี้เรายังเป็นต่ออยู่ แต่ว่าอย่าชะล่าใจไป เราต้องไปคุ้มกันเสากลาง ตอนนี้เพื่อน ตอนนี้ทีมเหลืออยู่ห้า กำ กำลังขาดไปหนึ่ง อันนี้เขามายึด มายึดคืนไปแล้ว เพราะว่าไม่มีคนคุ้มกัน เอายังไงล่ะทีเนี้ย เอาเพื่อนไป เดี๋ยว เดี๋ยวคุ้มกันให้ไป เข้าไปเลย ออกมา ออกมาสิ เดี๋ยวยิงคุ้มกันให้ ไททันเขาอาจจะออกมาแล้วก็ได้ โอ้กระทิงกระทิง โอเคเขา ตอนนี้ไททันออกมาเราก็ไม่น่าจะเข้าได้แล้วนะ นอกจากไททันเขาจะมา เขาเขาเขาตัวเตี้ยเรายิงเลยหัวเขาอะทำไงอะ เพื่อนบุกไปได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยิงสนับสนุนให้ เออ เสร็จเสร็จเสร็จ จัดการเลย ไททันเข้ามาแล้ว อื้อหือยิงแรงมาก ถ้าเรายึดยึดเสานั้นไม่ได้เราก็ไม่สามารถจะชนะได้นะ แต่ตอนนี้ไททันโอ้โห ตอนนี้ปึ๊บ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 เดี๋ยว เขาแอบไปยึดด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไปยึดเสากลางเอง เอาสิเพื่อนบุกไปเลย เดี๋ยวเราจะต้านให้ให้ยึดเสานี้ให้ได้ก่อน แล้วเราก็วิ่งถอยมา รอ reload ใหม่ โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะยังไงต่อ เดี๋ยวเรารอ reload ใหม่ ตอนนี้เรายึดไว้ได้สามเสา เดี๋ยวเราเอาเกาะไว้ป้องกันเพื่อที่จะยื้อ ยื้อเสานี้ไว้เอาเพื่อนบุกไปเลย สุดท้ายเราก็ชนะ อ้าว อันนี้ เกมแรกที่เจ้ากระทิงแผงฤทธิ์ เข้ามาสู่เกมที่สอง ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ อีกสักหนึ่งเกม ดูซิว่า เกมนี้เจ้ากระทิงจะทำอะไรได้บ้าง โดดไป อ้าว แซงนี่ โดดแซงนี่ นี่เขาเดินเร็วกว่า อะตึ๊ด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  สีเขาสวยกว่าด้วย เข้ามายิงนะ อ้าว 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 เอาสิ เอาสิ reload reload เขามาเสากลางเรียบร้อย เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเสานี้ก่อน อื้อหือ นี่เปิดเกาะลุยไปเลยเหรอ อื้อหือ ท้าทายมาก เดี๋ยวยิงสนับสนุนนะ ไอ้เขาไล่ยิงหลังไปแล้ว เขาไล่ยิงหลังไปแล้ว เอาไง เอาไง ตอนนี้เขายึดไปสามเสาแล้ว อื้อหือ กล้ามากเลยนะ โดดไปยิง เดี๋ยวเรามาดูเสานี้หน่อย ถ้าไม่มีใครอยู่งั้นเรายึด อืม เจอ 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 ยิงทักทายไปหนึ่ง เดี๋ยวรอรอคูลดาวน์ ยิงไล่หลังกันเรามาเลย อุ๊ย ตอนนี้เพื่อนถูกยึดไปไหนอ่ะ โอ้ เสานั้นถูกยึดไปแล้ว โดดไปใต้ ไม่ทัน ไม่ทันได้ยึดเสาก่อน โอเค เราก็ตัวนี้เลย เพื่อน อ้าว ทำไมไม่ยึดเสาเราก่อนล่ะ เอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ ไปยึดเสาเราก่อน เออ เอาเสาเราคืนก่อน ไป เดี๋ยวเราจะได้ไปเสากลางต่อ เกมนี้ไม่มีโลกิมาวิ่งให้ปวดนะเนี่ย ไปบุ๊ก ยึดไปเลย ยึดไปเลย เดี๋ยวยิงคุ้มกันให้ เดี๋ยวรอ reload ใหม่ เกมนี้ดูเหมือนเพื่อนยึดไม่ทันเขานะ มีใครไปยึดเสาหลังเราเนี่ย ไม่มี ไม่มี เสาโน้นยึดคืน เสากลาง เขามายึดเสากลางคืน เกมนี้ไม่ทันครับ เพราะว่า เขาลุกได้ดีกว่ามาก แล้วตอนนี้เขากำลังจะมา ป้องกันเสานี้ละ เขาหลบรอ reload เราก็รอ reload เหมือนกัน ไททันเข้ามาแล้ว เขารอ reload เรารอ reload งั้นยืนตายตรงนี้แหละเรายืนเฝ้าเฝ้าเสาไปเลย เราไม่น่าจะสู้เขาได้หรอก ไททัน อาวุธเขาแรงกว่า งั้นเราก็ต้องเอากระทิงเรามาวิ่ง เอาไงดี เราวิ่งหลบข้างมาก่อนเพราะว่า เราต้องรอคูลดาวน์ บึ้ม โอเค ตอนนี้เรายึดเอาไว้ได้ห้าเสา ยิงเพื่อนเราตกต่อหน้าต่อตานี่ ชนสิครับ ชนสิครับนี่นี่ เอาไงเอาไง โอเค สองเกมนี้ก็ถือว่า ไม่ได้เอาโลกิลง แล้วก็ได้ใช้ไททันกระทิงเต็มที่ ก็ชนะไปครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด ติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ